สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าต้น Fishing กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็เราตั้งใจจะมา test คัน test รอกใหม่นะครับ แล้วก็สายใหม่นะครับ วันนี้เอาจริงๆก็ผมก็ไม่ได้ว่าจะตั้งใจมาเอาปลาหรือว่าอะไรนะ แล้วก็ฝนก็จะมาแล้วด้วย คือจะมา test รอกตัวใหม่ คันตัวใหม่สายนะครับ ว่าจะเป็นยังไงว่าจะโอเคไหม คันนี้ผมตั้งใจเอามาเล่นเท็กซัสโดยตรงนะครับ คือโดยปกติผมจะ เหมือนคันหลักผมผมจะเล่นผิวน้ำสลับกับเท็กซัสนะครับ แต่คันนี้ผมตั้งใจเอามาเล่นเท็กซัสโดยตรงนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงจะใช้ดีไหม ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับ โอเคครับผมแล้วไปเจอกันหน้าหมายครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ลอง Eto นะครับสีเขียว บางคนเรียก เขียวแท็กซี่นะครับ ก็ตะกั่วสามกรัมนะครับ ก็ชุดนี้ก็รวมๆน่าจะประมาณ ห้ากรัมได้นะ โดยประมาณ รอกที่ใช้ทดสอบวันนี้ก็ Alpha เอส วี tw นะครับ รอบเจ็ดนะครับ คันก็ tailwalk นะครับ คัน tailwalk หกสิบสี่ ยาวหกฟุตเก้านะครับ สาย พี อี หนึ่ง ของ Viper นะครับ เดี๋ยวสาย พี อี ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันว่าดีหรือไม่ แต่ว่า ถ้าผ่านนะ ผมบอกเลยว่าเขาเรียกไงถ้าผ่านนะ มือใหม่ยิ้มได้เลยครับ ราคาโคตรย่อมเยา หน้าตัดถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ผมลองปรับหน่วงที่เลขสิบนะครับ สปูคอน spool ผมก็ปรับ ให้มันกึกกึกได้นิดเดียว บอกก่อนว่าผมไม่เคยใช้คันเวทนี้นะ นี่ฝนก็จะตกด้วย นี่เลขสิบก็ ยังตีไม่ได้ได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แต่แต่พอจับคู่กันรู้สึก แบบ โคตรเบาอ่ะ เดี๋ยวลองปรับเป็นเลขแปดครับ ก็ยังไม่ไกลเท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยส่วนตัวผมยังไม่ค่อยชินนะ ปกติผมเล่นเวทแปดสิบเจ็ดนะ เดี๋ยวลองเป็น เลขหกดูครับ ลมด้วย เลขหกก็ เหยื่อตกก็ยังยังปล่อยมือได้นะ จริงๆผมจะไปทดสอบอีกที่นึงแต่ฝนมันจะตกอ่ะ ก็เลยลองมาตรงนี้นะ นี่ ก็ไม่ฟูนะนี่เลขหก ลองตีแบบปล่อยนิ้วนะครับ ผมไม่เอานิ้วเลียสายนะอันนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าต้องได้ปลานะครับ ผมต้องการมาเทสโดยเฉพาะ นี่ผมปล่อยเลยนะ ต่อตอนนี้ลมอะ ลมมัน อุปสรรคคือลมนะครับ ถ้าถามผม ไม่ต้องออกแรงเยอะนะ เดี๋ยวลองไป ห้าแล้วกัน เมื่อกี้หกนะครับนี่ไปห้า ห้านี่ลม ฟูนะครับ แต่หกนี่ตีชิวเลย แต่ อาจจะด้วยลมด้วยนะครับแก้ฟูนะผมบอกให้ ใจเย็นๆนะครับแก้ได้ยังไงก็แก้ได้ ใจเย็นๆถ้าใจไม่เย็นตัดเท่านั้นนะครับเสียดายครับเสียดายสายสายไม่ใช่ถูกๆนะครับ กว่าจะซื้อมาได้เนี่ยได้ละ แก้ไม่ยากครับ เดี๋ยวไม่ เมื่อกี้ลมนะ ได้นะปล่อย เอาจริงๆปล่อยได้นะ ปล่อยนิ้วได้แต่อันนี้ด้วยลมนะครับ ลองทอยดู ผมว่าทอยดีกว่า ดีกว่าไอ้ ไอ้คันแปดสิบเจ็ดนะ เนี่ย ไปถึงพุ่มนู้นเลย คือต้องบอกก่อนว่ามันด้วยหลายปัจจัยนะครับหนึ่งเวทคันสองสาย สาม น้ำหนักเหยื่อนู่นนี่นั่น ด้วยหลายองค์ประกอบนะครับ เพราะว่าเหมือนกับ เหมือนกับผมใช้ไอ้ตัวนู้นมันไม่ใช่ไม่ใช่โดยตรงนะแต่อันนี้ผมตั้งใจเอามาเล่นเท็กซัสโดยตรงนะ คือด้วยสายอะไรมันก็เล็กกว่านะครับ เวทคันอะไรก็เล็กกว่า มันทอยเหยื่อได้ดีกว่าแม่นกว่านะครับ เนี่ย คือมัน ทอยได้ดั่งใจนะครับ ถ้าถามผมนะถ้าใครจะซื้อชุดนี้ถือว่าโอเคนะ เออแต่ลืมบอกไปคันนี้ มันไม่ใช่คันกาไฟนะ มันมันมีส่วนผสมของกาไฟแต่ว่า คาร์บอนมันเยอะกว่านะครับ แต่ถ้าเหมือนคันทั่วไปที่เราใช้กาไฟมันจะเยอะกว่านะคันนี้คาร์บอนมันเยอะกว่ามันจะเด้งกว่านะครับ เด้งกว่าแต่ถ้าคน เนี่ยเนี่ยดู เนี่ย มันจะเด้งกว่านะแต่ถ้าคน ชอบความตึงหน่อยก็คันกาไฟจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมลองปรับมาเป็นเลขสี่ ลมนะครับ ถามว่าตีได้ไหมตีได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมระแวงลมมากกว่า เนี่ยตีได้ แต่ที่ผมเอานิ้ว เลียไว้นิดนึงผม ระแวงลมนะ ลมแรงมากเลยฝนจะตกเลขสี่ก็ตีได้ครับตีได้ชิวๆเลยต้องเอานิ้วลาไว้นิดนึงนะครับถ้าลม ถ้าไม่ลมน่าจะ ตีได้ปกติครับ นี่ผมตีไม่ได้เค้นนะตีเบาๆ เนี่ย ทอยทอยได้แม่นนะแม่นมาก แม่นมากนะครับ เนี่ย แม่นตามที่วางไว้เลย ปกติ ตอนผมใช้ชุดโน้ ชุดโน้ต้องบอกก่อนว่าเป็นลูกผสมนะ มันจะทอยได้ไม่แม่นเท่านี้นะ แต่นี่ผมรู้สึก คือทอยแม่นเลยแหละ แม่นตามที่ผมวางไว้นะชุดนี้ตีทั้งวันก็ไม่ไม่เหนื่อยครับเบา โคตรเบาเลยรอก รอกนี้ผมบอกก่อนว่าเนี่ยเราดูแบบนี้ มันเหมือนขนาดทั่วไปนะ แต่พอได้จับจริงๆอ่ะ เชื่อเปล่าผมเห็นทีแรกผมยังตกใจเลยคือโคตรเล็กเลยนะ แต่ว่ากำลังเหลือเฟือครับ จิ๋วแต่แจ๋วอะไรประมาณเนี้ย สาย เออสายก็มีผลนะครับในการส่งเหยื่อ ผมต้องบอกก่อนว่าสาย พี อี มีผลนะครับในการส่งเหยื่อ คือสายบางสาย มันมันตีได้หมดผมต้องบอกว่ามันตีได้หมดนะครับสายทุกสายแต่ว่า สายแต่ละสายลื่นไม่เหมือนกันนะ เหมือนถ้าสายที่เหมาะกับงานบ่อเอามาเล่นหมายธรรมชาติ มันก็ตีตีตีได้คนละฟิลอะ แต่ตัวนี้จากที่ผมลองนะ เขาทำมาเพื่อ สายธรรมชาติอะ ถามว่าเล่นบ่อได้ไหมเล่นได้ครับ เล่นธรรมชาติเล่นได้เล่นได้ทุกอย่าง ที่สำคัญคือ คือมันถูกอะ เอาง่ายๆว่าเด็กๆมือใหม่คือ ซื้อได้สบายครับ ในเรทราคาเท่านี้ ลองไปหาซื้อกันดูครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ต้องบอกก่อน เขาไม่ได้จ้างผมนะเขาไม่ได้จ้างผม ลองไปซื้อดูได้ครับ ของแบบนี้บางทีต้องลองเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองกันที่มีลุ้นปลานะเผื่อฟุกได้ปลานะครับ เออแล้วผมลืมบอก มัน เหมือนกับบางคนใช้สายอ่ะ บางคนจะบอกว่า เล่นใต้น้ำทนกว่าเล่นผิวน้ำทนกว่าอะไรเงี้ย คือโดยส่วนตัวผมนะผมให้ห้าสิบห้าสิบนะ ความ ทนมันต่างกันนะครับเหมือนกับเล่นผิวน้ำ สายมันก็ขูดกับต้นหญ้าต้นไม้ แต่ถ้าผิวน้ำมันก็ค่อยๆเปื่อยเอ้ยแต่ถ้าใต้น้ำมันก็ค่อยๆเปื่อยนะครับคือมันดีต่างกันนะครับผมว่ามันพอๆกันอะยิ่งถ้าไปเล่นที่มันเป็นใต้น้ำแล้วน้ำค่อนข้างเสียนะ อันนี้ยิ่งหนักเลยยิ่งถ้าเราไปเล่นที่มันเป็นน้ำเสียนะแล้วเล่นใต้น้ำนะโอกาสไอ้นี้สายเยอะมากครับโอ้พอใช้ชุดนี้ผมบอกเลยแทบไม่ต้องออกแรงเลยเวลาตีเอ้ยทำไมมีฟองมาตรงนั้นคือแทบไม่ต้องออกแรงปกติที่ผมเล่นผิวน้ำผมจะเล่นสาย หนึ่งจุดห้า นะครับแต่อันนี้ผมเล่น พี หนึ่ง นะเล่นเท็กซัส พี อี หนึ่ง จะดีกว่านะครับมันจะส่งเหยื่อได้ดีกว่าแต่ว่าเล่น คันอ่อนลงมาก็อย่างงัดอย่างงัดอลังการเข้ากับเวทแข็งนะครับผมว่าน่าจะมีตัวนะเพราะว่าฝั่งนู้น น้ำมันแห้งนะครับ ปลาอาจจะมารวมกันฝั่งนี้นะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะที่ ที่ใช้เวทหกสิบสี่ปกติเมื่อก่อนผมเล่นสิบยี่สิบนะแล้วผมเปลี่ยนมาเป็นแปดสิบเจ็ดอันนี้ผมเพิ่ง มาลองหกสิบสี่นะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเล่นเท็กซัสได้มันกว่านะผมก็เลยมาลองอุ๊ยกัด ชิบหายแล้วแล้วกัด กัดผมมองไม่เห็นด้วย ไม่รู้อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ ผมมองไม่เห็นอะ ทำไมทำไม ยังไม่โดนตาเบ็ดครับ มันไปเกยหญ้าผมมองไม่เห็นน่าจะยังไม่โดนตาเบ็ดนะโอ๊ยกัดแล้วครับ กัดไม่โดน ไม่รู้ว่าตัวเล็กหรือเปล่า น่าจะตัวเดิมครับ น่าจะตัวเดิมตัวแรกที่กัด นั่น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 มาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว แต่มันกัดไม่ทันมันน่าจะมุดเลนอยู่นะผมว่าน่าจะตัวไม่ใหญ่นะ นั่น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 ไล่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 แม่งไล่แต่ไม่เอามันต้องโดนไอ้ตัวเนี้ยไปไหนแล้ววะ อุ้ยกัดแล้วครับ รอบนี้โดนนะ โอ้โห คายครับตัวเล็ก เนี่ยมันน่าจะ คาบไว้เฉยๆเนี่ย เนี่ย ตัวเล็กครับหลักฐาน ตัวเล็กส่วนมากมันจะกัดหางนะ โอ้โห เอาไหมเอาไหมตีแม่งหาง พิการนี่แหละ กัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วสายวิ่งแล้วครับ โอ้โหตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กครับโอ้โหเหยื่อไปกิน เดี๋ยวลองสีใสดูครับ ตัวเล็กมาก ตัวเล็กมันชอบกัดหางนะ นั่นกัดอีกแล้ว กัดไม่โดน ไม่รู้ตัวเดิมหรือเปล่านะที่มันเอาเหยื่อไปกิน เหมือนถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้พูดอะไรไปหรือไม่ได้บอกอะไรไปถามกันมาได้นะครับ บางทีผมอาจจะลืมนะ ไม่ขยับเว้ยแต่มันยังไม่เอา <laughs> เรื่องเซนส์ถือว่าใช้ได้นะครับเซนส์ ถือว่าปึ๊ก เบาๆก็รู้สึกนะครับ เดี๋ยวผมว่ามันต้องเอาอีก ไอตัวเมื่อกี้อะ เพราะว่า เหมือนมันยังไม่โดนตะบิดอ่ะ มันคาบแค่เหยื่อ เพราะเมื่อกี้มันมีขยับขยับอยู่นะ น่าจะตัวน้อยจัดอ่ะ นั่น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  กัดแล้วกัดแล้ว แม่งกัดไม่โดนไอ้ห่าเอ้ย กัดไม่โดนนะครับ ไม่ไม่ ที่ผมวัดไม่ใช่อะไรนะ ผมรู้สึกเหมือนมันมีตัว คาบอยู่เฉยๆนะ ก็เลยลองวัดดูเล่นๆ เอามาเอามา แม่งเหมือนตัวเล็กแล้วมัน เหมือนมันตบเฉยๆอะ ไม่รู้มัน เหยื่อใหญ่กว่าตัวหรือเปล่า นี่ก็เหยื่อเล็กอะนะ อุ้ยกัดละ กัด โดนหรือเปล่าวะ โดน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  โอ้โหตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กอีกแล้ว โอ้โห คือแม่งเล็กจัดอะ คือมันเล็กกว่าเหยื่อครับ ทำไมทำไม มันต้องมี ตัวใหญ่บ้างเดี๋ยววะ เอาไหมเอาไหม น่าจะยังไม่โดนตาเบ็ด แม่งตัวเล็ก กระโดดมากัดนั่นๆกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วครับสาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวลองส่งนานๆเลย เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> โอ้โห หลุด ดูดิมันคาบไว้เฉยๆอ่ะคือตัวมันเล็กอ่ะ ขนาดส่งนานนะดูดิ <laughs> เนี่ยตัวมันเล็กจัดอ่ะ ฝนก็จะตกครับ อุ้ยกัด กัดครับ ไปแล้ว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  โอ้โหหลุด ตัวเล็กครับมันไปติด มันไปพันหญ้าเนี่ย ตัวเล็ก เนี่ยถ้ามันไปพันหญ้าเนี่ยมัน กัดหลุดเยอะ น่าจะยังไม่โดนตาเบ็ดครับ แต่ลองดูเล่นๆตรงนี้ครับ มีตัวนะเนี่ยทำเล่นไป ทุกคนเห็นอะไรไหมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม สังเวยเหยื่อ แล้วก็ไม่ใช่ของผมคนเดียวด้วยนะตรงนั้นอะ มี super frog ตามกัดนะครับตัวเล็กนิดเดียว ตัวก็เปียกเดียวครับ หรือว่ามันกัดไม่เข้าครับตัวเล็กจัด อุ้ยกัดแล้วครับโอ้ย แม่มีไซส์นะ โอ้โหลากเข้าตอว่ะ ต้องตัดสิน ต้องตัดสินใจวัดครับมันลากเข้าตอ ใจวัดนะ โอ้ ออกมาเพื่อน ชิบหายแล้วมันลากเข้าหญ้า ลากเข้าหญ้าโอ้ เดี๋ยว โอ้ยโอ้โหอ้วนนะ ทำไมปลามันตัวสั้นน้อยเดียว ทำไมมันสั้นจัง โอ้ตั้งแต่ผมตกปลาช่อนมาผมเพิ่งเคยเห็นอะ มันสั้นน้อยเดียวเองอะ เดี๋ยวให้ดู ท่านผู้ชมดูดิว่ามัน มันอ้วนนะแต่ทำไมตัวมันแค่นี้ไง เนี่ย ดูดิ สั้นติดเดียวเอง แปลกอะดูดิ โอ้เต็มปากเลยครับอีโต้ ผมงงอะ ผมถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย ผมไม่เคยเห็น
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, it's a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I
ครับก็วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็ได้หนึ่งแต้มปลาช่อน ตัวแปลกๆนะ ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นก็ไม่รู้เป็นปลาช่อนอะไรเหมือนกันตัวสั้นนิดเดียวเองอะแต่มันอ้วน นะครับ แล้วส่วน การทดสอบ คันกับรอกใหม่ก็ถือว่าเจิมได้ด้วยดีครับ ก็ถือว่าเป็นรอกที่ดีคันที่ดีครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสายไวเปอร์ ลองไปหาซื้อกันได้ครับ ราคาโคตรถูกเลย ย่อมเยามาก ยังไงอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป ครั้งหน้าเราจะไปเจอกันที่ไหน รอติดตามนะครับผม สวัสดีครับ